ภาษีกับการลงทุน เชื่อว่าหลายคนนะคะก็มีการกระจายการลงทุนไปหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากตราสารหนี้กองทุนรวมหรือว่าหุ้นนะคะ ซึ่งแต่ละรูปแบบก็จะได้ผลตอบแทนที่แตกต่างกัน รวมทั้งมีการเสียภาษีของผลตอบแทนที่แตกต่างกันด้วย ประเภทแรกนะคะฝากเงินแล้วก็การซื้อตราสารหนี้ ซึ่งลักษณะของผลตอบแทนในกลุ่มนี้นะเราจะได้รับในรูปแบบของดอกเบี้ย แล้วก็จะมีการหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่เราได้รับ แต่ก็จะมีกรณียกเว้นเหมือนกันในลักษณะของการฝากเงินในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์รวมกันไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้รับการยกเว้นภาษีฝากเงินในเงินฝากออมทรัพย์เผื่อเรียกนะคะ หรือว่าฉลากออมสิน ธกส ธอส รวมถึงสหกรณ์ก็ได้รับการยกเว้นภาษีเช่นเดียวกัน ส่วนกรณีเงินฝากประจำต้องเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยที่ได้รับไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี การลงทุนในหุ้นนะคะ แบบนี้ก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน หนึ่ง เลยก็คือเงินปันผล ซึ่งเงินปันผลเนี่ยก็จะถูกหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไรจากการซื้อและการขายนะคะ จะได้รับการยกเว้นภาษีค่ะ การลงทุนในรูปแบบของกองทุนรวมก็เช่นเดียวกันนะคะ บางกองจะมีนโยบายการจ่ายเงินปันผล ดังนั้นเงินปันผลที่ได้รับก็จะถูกหักหน้าที่จ่ายอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนกำไรจากการซื้อขายกองทุนรวมได้รับการยกเว้นภาษี ภาษีหักหน้าที่จ่ายที่ถูกหักไปนะคะ ก็จะถือว่าเป็น Final Tax นั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกนำมาคำนวณหรือไม่นำมาคำนวณรวมกับรายได้ปลายปีได้นะคะ ซึ่งหากว่าใครเนี่ยฐานภาษีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเลือกที่จะขอคืนภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายจากสรรพากรที่นำส่งไปแล้วได้นะคะ เนื่องจากว่าฐานภาษีของเรายังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีนั่นเองค่ะ